สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุสิพามาเบิ่งบักเขือเทศครับ บักเขือเทศพันธุ์ทับทิมแดงว่าซั่นว่าครับ แต่ว่าคือจั่งบ่แดงปานใดดอกครับพี่น้อง นี่จะออกไปทางส้มๆ แหน่จักหน่อยนะครับ พ่อใหญ่นุลองกินไปแล้วหน่วยหนึ่งครับ รสชาติแซ่บอยู่ครับ ตอนแรกว่ามันพันธุ์ราชินี แต่ว่าเป็นพันธุ์ทับทิมแดงว่าซั่นครับ อยู่ในซองเนาะ นี่บ่ตรงปกเด้นี่พี่น้อง นี่ ภาพของจริงกับภาพในปก นี่เขาเอิ้นว่าภาพไม่ตรงปก เอามาปลูกต้นคาศอกนะพี่น้อง ยาวกว่าศอกอีก มันเฒ่าแล้วครับ นึกว่าแต่มันสิบ่รอด เอามาปลูกพัดเป็นกะติดอยู่พี่น้อง มันเพิ่นน่ะ ดกอยู่ ดกอยู่พี่น้อง ถ้าแม่นพ่อใหญ่นุเอามาปลูกตั้งแต่เขาพอปลูกใหม่ๆ นี่คือสิคักอยู่ครับ กำลังสุกเนาะครับ เพิ่นน่ะ โอ้ ดีใจอยู่พี่น้อง ซิมแล้วรสชาติโอเคอยู่ครับ รสชาติใช้ได้ครับ ดกอยู่ครับพี่น้อง ดก ดก นับว่าดก พี่นะ พ่อใหญ่นุย้านเพิ่นหักเนาะ ก็เลยเอาปอฟางมาผูกไว้ครับ ปลูกไว้สี่ต้นนะครับ กำลังแตกดอกพี่น้องเพิ่นน่ะ อันใดเขาว่าดี พ่อใหญ่นุก็มาหดหมดเอาโลด ผงชูรส น้ำซาวข้าว เครื่องดื่มชูกำลังพุ้น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอามาหมดพี่น้อง พ่อใหญ่นุหดหมดเลยเนาะ นี่หน่วยนี่ พอปิดกินแล้วล่ะ แต่สิจ่งให้เขาหน่วยแดงๆ หน่วยสุกคักๆ กว่านี้ก่อนนะครับ พ่อใหญ่นุจั่งสิกิน บ้านพ่อใหญ่นุอยู่ติดถนนนะครับ รถกายไปกายมาอยู่บ่ขาดแล้วรถ พี่นะครับ พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ โอ้ นับว่าดกอยู่เด้ ดกอยู่ ดกอยู่นะครับ สิได้กินหลายหน่วยอยู่ ไปเว้าให้อันผู้ลางคนฟังเพิ่นก็ โอ้ย เก็บใส่ถุงมาขายให้กินแหน่เด้อ ว่าซั่นว่า โอ้ย บ่พอสิได้ขายดอกครับพี่น้อง บ่พอสิได้ขายดอกซ้ำนี่ เก็บกินเจ้าของก็สิพอบ่ครับ ตอนนี้กำลังกล้าใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง กล้าเทิงพันธุ์นี้ แล้วก็มื้อเช้านี้ซื้อพันธุ์ใหม่มานะครับ คล้ายๆ พันธุ์สีดานี่แหละครับ พ่อใหญ่นุซื้อมาอีกนะครับ สิมาเพาะ แล้วก็สิปลูกใส่กระถางจั่งซี้ล่ะ สิดูแลเขาให้มันดีๆ ครับ ผู้ใดบ่มีที่หลายก็ปลูกใส่กระถางจั่งซี้แหละครับ ใส่กระถางใส่เข่งได้หมดครับ แล้วแต่หดน้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเขาแน่นะครับ รับรองว่าได้กินครับพี่น้อง อันนี้สำหรับกินหน่วย บ่ได้ไปใส่ตำบักหุ่ง บ่ไปใส่แจ่วใส่หยังนะครับ เก็บกินผล กินเลยนะครับ กินสดๆ เวลาเขาสุกแล้วนะครับ ดีใจครับพี่น้อง มื้อนี้เห็นผลผลิต เห็นอันสิ่งที่เจ้าของปลูกนะครับ ผลลัพธ์ออกมานะครับ พุ้นน่ะ ทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่นะครับ ให้มันปลูกแล้วตอนเพิ่น พอปลูกใหม่ๆ นี่ โอ้ย พ่อใหญ่นุว่าแตกกิ่งแตกก้านสาขาอย่างหลายแล้วนี่เนาะ บัดทีนี้ ซุมนี้ก็ อันนี้ต้นมหัศจรรย์นะครับ ย้ายมาจากทางฮ้านผักนะครับ อันนี้ก็แม่นสลัดครับ สลัดปัตตาเวีย หมู่ส่งมาให้ตั้งแต่ปารีสครับ ฝากมาครับ ปัตตาเวีย ไอซ์เบิร์กนะครับ มันหยัง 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 แมวก็มาวนมากวน บ่แม่นกวนนะครับพี่น้อง เขามาคือสิมันอยากครับพี่น้อง อยาก หิวนะครับ อันนี้แม่นเรดิชบ่ครับนี่ เรดิชเนาะ เออ แม่นครับ ปลูกเรดิชใส่ไว้ครับ ปลูกใส่ถุงนี่ก็คือสิได้อยู่นะครับพี่น้อง ทุกเทื่อปลูกแล้วเพิ่นลงหัวแล้ว ปล่อยเพิ่นแก่โพด มันเลยเฟื่อน บ่แซ่บนะครับ มันจั่งใด มันจั่งใด จั่งใดก็คือมาวนพวก เออ เออ เอา เป็นบ้าบ่ มาขวด หากัดคน เอ้า เนาะ แมวนี่ก็ได้ เออ นั่นแหละครับพี่น้อง บ่มีอิหยังหรอกครับมื้อนี้ บ่มีเนื้อหาสาระอิหยังครับ คลิปพ่อใหญ่นุก็ได้ พาพี่น้องมาเบิ่งมะเขือเทศพันธุ์ทับทิมแดง ทับทิมครับ อยู่ในรูปในซอง โอ้ย แดงงามครับ แต่เอามาปลูกแล้วก็เป็นสีส้มมันนี่เนาะ นี่ผักอีตู่หรือแมงลักครับ ปลูกไว้สองกระถาง พอได้เด็ดใส่แกงหน่อไม้ส้ม ใส่อ่อมปลานะครับ ใส่หมกปลาครับ อันนี้ทรงใหญ่อยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ มะละกอพันธุ์เตี้ยคือกำนันเพิ่นให้มาเนาะ ต้นหนึ่งปลูกใส่เข่งไว้ จักสิรอดบ่รอดครับ ทรงบ่ใบเงยใบง่ายคือจั่งซี้นะครับ งุ่มใบอยู่คือเก่าโลดนะครับ ลองเบิ่งเนาะว่าสิได้บ่ ด้านนี้แม่นมะยงชิดครับพี่น้อง ตอนซื้อกิ่งมานั่นมีหน่วยติดมานำหน่วยหนึ่งนะครับ ตอนแรกว่าสิบ่ติดเด้ ว่าสิบ่มีดอก ผัดหลายช่ออยู่ หลายกิ่งอยู่เนาะ มันต้นน้อยครับ ทั้งมันฮ่มพร้อมครับพี่น้อง มันฮ่มพร้อม ถ้าบ่ฮ่มก็อาจสิโอเคอยู่เนาะ บ่เป็นหยังครับ ลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่ง ชมพู่ ว่าสิเอาถุงมาห่อไว้ยามใดก็บ่ได้ห่อเนาะครับ แมลงวันทอง แมลงวันทองแฮงคักโพดครับ ส่วนนี้ก็พริกไทยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เก็บไปใช้หลายเทื่อแล้วล่ะ อันนี้คือสิแก่แล้ว พ่อใหญ่นุเอาไปตากแดดไว้พร้อม เฮ็ดเป็นพริกไทยดำนะครับ พริกไทยดำ พุ่นน่ะ ก็มีความสุขย้อนซุมหมู่นี้นำนะครับ ตื่นมื้อเช้ามากะลงสวนครับ เบิ่งงานผักแปลงผักนะครับ นี่ก็กำลังเอาบักพริกลงถุงไว้ครับพี่น้อง มีผักกะแยงครับพี่น้อง ผักกะแยงนะครับ สิรอดบ่รอดปลูกไว้นะครับ ออกฮากแล้วเด้ล่ะ แต่ว่าสิรอดบ่รอดนะครับ ทรงคือจั่งอ่อนๆ แท้ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนะครับเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ประสบแต่ความสุข และโชคดีนะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ